หน้ากระดานดิ โอเค อันนี้คนที่เพิ่งถูกเรียกมา
ลูกี้
ส่วนข้างหลังผมนะครับ คนที่เรียกมาเมื่อสักพักนี้นะครับ โอเคแนะนำตัวก่อนนะครับผม ทิปทีกัปตันไววิเชอร์นะครับ จะเป็นคนนะครับ ดูแลปฏิบัติการทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับใน task force นี้นะครับ เราเป็น task force เฉพาะกิจนะครับ ที่ถูกเรียกตัวมานะครับ squad TSOG นะครับว่าเทนเนสเปียนะครับ
ขอเพลงเยอะสักหน่อย
โอเค
สวัสดี ผม Staff Sergeant Louis Nelson มาจากคุณอยากจะให้อยากจะรู้จักผมแบบลึกซึ้งหรืออยากจะรู้จักแบบตื้น
ไอเนี่ยทีเด็ดเลย
ๆ
ตอบตอบหน่อยเดี๋ยววะ
ถามอยากรู้จักแบบไหน
แนะนำตัวมาเถอะ
ผม Staff Sergeant Louis Nelson จากอ่า โอ ดี เอ หนึ่งหนึ่งสี่ First Special Force Group กินเบเล่นั่นแหละ
มีลึกอีกไหมขอลึกหน่อย
อยากลึกเหรอ โอเค ผมมาจากอ่า Operational Detachment Alpha หนึ่งหนึ่งสี่ กองร้อย Alpha กองพันที่หนึ่งจะรู้อีกหรือเปล่า
ไม่
จบจบมปลายมปลายที่ไหนครับ
ข้างบ้าน
โอเคเขาคือ กิมเบเล่
เตอร์คอยติดต่อประสานงานกับกองทัพอากาศ แค่นี้แหละ
เฮ้ยไอ้หนุ่มฉันมีคำถามอ่ะ
เฮ้ยเอา
แกอยู่ภายใต้สังกัดไหนอีกที
ไม่ฉันไม่บอกทำไมนายต้องรู้ด้วยวะ
นายไม่บอก
ไอ้พวกทับผม
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนาย
motto motto ของนายคืออะไร
นายกลับไปยืนที่เดิม
เอ้ย motto ของนายคืออะไรนายจำ motto ของนายได้หรือเปล่า
ฉันไม่บอก
นายไม่บอกเพราะนายไม่รู้ใช่ไหม
อ่าตอนนี้ทำงานแล้ว
ฉันไม่บอกที่ไม่มีมารยาทอย่างแก
ไอ้พวกทหารปลอมฉันไม่คุยด้วยหรอกเว้ย
พวกทหารปลอมแล้ว
แกขับเครื่องบินเป็นมาวะ
ผมไม่ได้อยู่ในสายงานในการขับเครื่อง
สวัสดีฉันซิแวนจอห์นสันฉัน
ทำไมแกต้องแหลงด้วยวะ
อ้าวฉันมาจากเท็กซัส เออฉันมาจาก
ใต้ใต้
นี่ดื่มก่อนมาปะเนี่ยฮะ
ทั้งคู่
แกกินเหล้าก่อนเมาเนี่ย
มาฉันมี อ่า ฉันอยู่ทีมซิกโกสคอดอน
อะไรอะทีมซิกอะไรอะ
นี่สิ่งอะไรอะ
Navy SEAL ทีมซิก
ใช่พวกแมวน้ำที่ล่วงจากชีนุกบ่อยๆปะวะ
เออ ไม่ใช่แกล่วงชินุกวะ
เอาละเอาละเอาละ
เอาละตอนนี้แล้วนะ
ดูกล้ามด้วยคนละชั้นกันเลย
ฉันก็ไปเก็บศพเพื่อนแกบ่อยนะ
เออ
โอ้โอ้
เออ
เอ้ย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  motto ของ Navy SEAL คืออะไรวะแกตอบฉันได้บอกว่า
ใจ
เออว่าแต่
ใคร
อันนี้ปีอะไร
มอตโต้เขาบอกว่าชีวิตจะรุ่งอย่ายุ่งกับวัยรุ่นเท็กซัสนะฮะ
ฉันไม่อยากคุยกับคนกระจอกว่ะ
ไม่อยากคุยกับพวกแมวน้ำว่ะ
นั่นเป็นไร้มารยาท
โอเค ต่อไป
Just believe me, never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.